ปกิณณกธรรม ตอนที่ สองร้อยหกสิบสอง สนทนาธรรม ที่วิทยาลัยการสาธารณสุขสิรินธร จังหวัดพิษณุโลก พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า
แต่ความอดทนที่จะละโลภะคิดดูนะคะ เป็นเพื่อนสนิทพอเกิดมาเนี่ยไม่มีใครรู้ว่าทันทีที่รู้สึกตัวเนี่ยนะคะมีความติดข้องในความเป็นทุกสภาพไม่ว่าจะเกิดเป็นอะไรภพไหนภูมิไหนก็ยินดีติดข้องเหมือนเดี๋ยวนี้ค่ะที่เราก็ยินดีติดข้องในรูปในเสียงในกลิ่นในรสในโผฏฐัพพะในความมีชีวิตแต่ว่าการที่จะละตัวนี้นะคะสภาพธรรมะที่เป็นศัตรูที่สนิทชิดเชื้อที่สุดได้หมดสิ้นเนี่ยต้องอาศัยปัญญาระดับไหน และถ้าไม่มีปัญญาที่เป็นเหมือนกับประกายไฟสักจุดหนึ่งเล็กๆเนี่ยแสงไฟใหญ่ๆกองไฟโตๆก็มีไม่ได้ เพราะฉะนั้นเราไม่ได้หวังเลยนะคะว่าใครเนี่ยจะมีปัญญาสามารถที่จะเข้าใจพระธรรมได้มากน้อยแค่ไหนตามการสะสมแต่ถ้ามีโอกาสก็ให้เขาเป็นมิตรจริงๆให้สิ่งที่ถูกต้องให้ความหวังดีที่จะไม่ให้เขาผิดหรือว่าจะให้สิ่งที่ผิดกับเขา เพราะเห็นว่าเป็นสิ่งที่ง่าย จะฆ่ามดหรือว่าจะช่วยแม้ว่าช่วยนั้นยากกว่านะคะแล้วก็เสียเวลาด้วยฆ่าง่ายนิดเดียวค่ะมดก็ตัวเล็กนิดเดียวฟังแล้วหนักใจไหมคะ หรือเบาใจไม่มีเราค่ะเราเกิดมาก็มีเจตสิกแล้วแต่จะเป็นฝ่ายดีหรือฝ่ายไม่ดีแล้วแต่สภาพธรรมะใดจะมีน้ำหนักมากกว่ากัน
ขอกลับเรียนถามท่านอาจารย์นะคะ อาจจะเป็นความเห็นส่วนตัวสักเล็กน้อยนะคะ บางครั้งจะมีความรู้สึกว่าการจะนำพระธรรมคำสอนมาใช้ในชีวิตประจำวันหรือว่าในใช้ในเชิงวิชาชีพเนี่ยนะคะ มันเป็นสิ่งที่ยาก และบางครั้งเวลาเราทำเนี่ย เราก็จะมีความรู้สึกสงสัยไม่แน่ใจถูกต้องหรือเปล่า ไอ้การให้ความรู้คนผิดๆก็คงจะเป็นโทษอย่างมหันต์ ความลังเลสงสัยไม่แน่ใจเนี่ยมันจะเข้ามาตลอดเวลา และบางครั้งเราก็รู้สึกว่าเราจะสวนกระแสเนี่ยไหวไหม เพราะว่ากระแสทางโลก ยุคปัจจุบันเนี่ยต้องการอะไรที่ง่ายเบ็ดเสร็จสมบูรณ์สะดวกสบาย แล้วก็ธรรมะก็อยู่ใน กระแสของความคิดของคนไทยว่าเป็นเรื่องที่ง่ายไปเสียแล้วอย่างเงี้ยนะคะ ก็เลยรู้สึกว่าบางทีก็พบอุปสรรคมากเหลือเกินในการทำงานเพื่อพระศาสนาอย่างเงี้ยนะคะ ขอกลับเรียนถามว่าไอ้ความสงสัยความลังเลใจเนี่ยมันมันเป็นตัวที่บั่นทอนพอสมควรนะคะ
ค่ะวิธีที่
ขอบพระคุณค่ะ
วิธีที่จะหายสงสัยนะคะคือเราศึกษาเพิ่มขึ้นจนกระทั่งความสงสัยนั้นลดน้อยลงไปนะคะแต่ว่าเราก็คงจะไม่ลืมว่าโลกยุคนี้นะคะเป็นยุคเสื่อมของพระศาสนา อีกไม่นานเลยค่ะพระศาสนาจะอันตรธาน มีพระไตรปิฎกจริงมีอรรถกถาจริงมีตำราจริงแต่ไม่มีความเห็นถูกตามตำราหรือว่าตามพระไตรปิฎกนั้นก็เท่ากับว่าเพิ่มความเห็นผิดอย่างรวดเร็วมาก ยิ่งความเห็นผิดแพร่หลายมากเท่าไหร่นะคะก็บั่นทอนความถูกต้องของพระศาสนามากเท่านั้น ซึ่งเราไม่มีทางจะไปทำอะไรได้เลยกับจิตใจของคนกับยุคสมัยของโลกนะคะแต่เราสามารถจะช่วยตัวเองได้โดยการที่ว่าเป็นคนหนึ่งที่ไม่เห็นผิดต้องอาจหาญร่าเริงกล้าหาญจริงๆค่ะต่อการที่จะอยู่ฝ่ายถูก ถ้าเราเห็นอย่างนี้ก็คงไม่มีใครเอาเราไปฆ่าตายมั้งคะ ถ้าจะไม่ได้ลาภไม่ได้ยศไม่ได้สรรเสริญเพราะสอนถูกก็ไม่เห็นเป็นไรเพราะเราไม่ได้ต้องการลาภยศสรรเสริญจากพระศาสนานะหรือจากใดๆนะคะเพราะว่าต้องเป็นเรื่องละค่ะสิ่งหนึ่งซึ่งทุกคนจะหลงทางจากพระศาสนาก็คือว่า คำนึงถึงตัวเองและก็เป็นผู้ที่ติดในลาภยศสรรเสริญสักการะ แต่ถ้าเป็นผู้ที่เป็นเรื่องละโดยตลอดนะคะจะเห็นว่าลาภยศสรรเสริญสุขเป็นไปตามเหตุตามปัจจัยแล้วก็หมดค่ะไม่เห็นมีอะไรที่ยั่งยืน การสรรเสริญจริงๆเนี่ยนะคะสรรเสริญคุณความดีหรือว่าสรรเสริญ เกียรติยศชื่อเสียงเงินทอง ลองคิดดูนะคะ ใครก็ตามที่มีเกียรติยศใหญ่มีชื่อเสียงมากมีเงินทองมหาศาลก็เป็นที่ติเตียนในความประพฤติที่ไม่ดีทางกายวาจา และรวมไปถึงใจด้วยถ้าเป็นผู้ที่โหดร้ายใช่ไหมคะแต่ว่าผู้ที่เป็นผู้ที่ดีเป็นกุศลเนี่ยค่ะถึงจะไม่มีลาภยศสรรเสริญสุขอย่างนั้นใช่ไหมคะแต่ก็ไม่มีใครไปติเตียน สิ่งหนึ่งที่เป็นอันตรายแม้แต่ผู้ที่ศึกษาธรรมะก็คือการติดในสักการะในลาภยศสรรเสริญ เพราะฉะนั้นต้องเป็นผู้ที่มั่นคงจริงๆค่ะเพื่อการละ ไม่ว่าจะศึกษาไม่ว่าจะทำงานเผยแพร่ศาสนานะคะก็เป็นไปเพื่อการละ แต่ถ้าเป็นผู้ที่มีความเห็นถูกต้องจริงๆจะเห็นคุณประโยชน์ของการเป็นผู้ที่มั่นคงในทางที่ถูกต้อง วันหนึ่งข้างหน้าเนี่ยค่ะก็จะได้ประโยชน์ใหญ่จริงๆที่จะเป็นผู้ที่ไม่ตามสิ่งที่ผิดหรือว่าตามหมู่คณะในทางที่ผิดเป็นผู้ที่กล้าที่จะยืนอยู่ในทางที่ถูกได้ ต้องเป็นที่สรรเสริญแน่ค่ะสำหรับผู้ที่มั่นคง
ขอถามแล้วนะครับ อะไรเป็นเหตุใกล้ให้เกิดสติกับสัมปชัญญะครับ
ค่ะเชิญคุณสุภีค่ะ
เหตุใกล้ให้เกิดของสติกับสัมปชัญญะเนี่ยครับ ก่อนจะทราบเหตุใกล้ให้เกิดเนี่ยครับก็ทราบก่อนว่าเหตุใกล้คืออะไร นะครับ คำว่าเหตุใกล้เนี่ยครับหมายถึงว่าสิ่งที่เป็นเหตุเหตุหนึ่งที่ขาดไม่ได้เลยที่สติจะเกิด นะครับหรือว่าถ้าเป็นเหตุใกล้ของปัญญาก็คือสิ่งที่ขาดไม่ได้เลย ที่ ต้องมีสิ่งนี้เท่านั้นปัญญาถึงจะเกิดได้นะครับ อย่างนี้เรียกว่าเหตุใกล้ แต่เหตุนะครับมีมากมายหลายประการเหลือเกินนะครับ เหตุที่จะทำให้สภาพธรรมะแต่ละอย่างเกิดขึ้นเนี่ยนะครับ มีมากมายหลายประการเหลือเกิน เพราะเหตุว่า สติกับสัมปชัญญะหรือว่าปัญญาเนี่ยครับ ก็เป็น สังขารธรรมใช่ไหมครับ มีเหตุปัจจัยปรุงแต่งจึงเกิดขึ้นนะครับ เป็นสังขารธรรม การศึกษาธรรมะเนี่ยครับ คำแรกก็ต้องไม่ลืมด้วยนะครับ เพราะเหตุว่าสติกับสัมปชัญญะเนี่ยเป็นสังขารธรรม ก็ต้องอาศัยเหตุปัจจัยจึงเกิดขึ้นได้ มีเหตุปัจจัยมากมายหลายประการที่จะทำให้สติเกิด แต่เหตุใกล้นะครับ คือเหตุที่ขาดไม่ได้ นะครับ เหตุใกล้ก็คือเหตุที่ขาดไม่ได้เลยที่จะทำให้สติเกิด ในตอนนี้นะครับ เรากล่าวถึงสติซึ่งเป็นสติปัฏฐาน เหตุใกล้ที่จะทำให้สติปัฏฐานเกิดนะครับ ก็คืออารมณ์ของสตินั่นเอง ที่เราได้ทราบโดยชื่อกันนะครับ ว่ามี กายานุปัสสนาสติปัฏฐาน เวทนานุปัสสนาสติปัฏฐาน จิตตานุปัสสนาสติปัฏฐาน และธัมมานุปัสสนาสติปัฏฐาน หรือเรากล่าวย่อๆว่ากายเวทนาจิตธรรม นี่คือเหตุใกล้ให้สติปัฏฐานเกิด นะครับ ส่วนปัญญานะครับ ก็คือสมาธิที่ถูกต้องเป็นเหตุใกล้ให้ ปัญญาเกิด เดี๋ยวจะให้ท่านอาจารย์อธิบายความเพิ่มเติมนะครับ สำหรับเหตุใกล้ของสติปัฏฐานนะครับ ก็คืออารมณ์ของสตินั่นเองก็คือกายเวทนาจิตธรรม ส่วนเหตุใกล้ของสัมปชัญญะหรือว่าปัญญานะครับ ก็คือ สัมมาสมาธิ เชิญท่านอาจารย์ครับ
ความเข้าใจของเราเนี่ยค่ะสำคัญที่สุดว่าเราเข้าใจ อะไรระดับไหนนั่นเป็นเพียงชื่อ อย่างคำว่ากายเนี่ย คืออะไรอยู่ที่ไหนใช่ไหมเวทนาถ้าเราไม่ศึกษาเมื่อกี้นี้ว่าเป็นเจตสิก และก็เป็นสัพพจิตตสาธารณเจตสิกเวทนาต้องเกิดกับจิตเสมอที่เวทนาจะไม่เกิดได้ไม่มีเลยก็พอรู้จักเวทนา กายก็พอรู้จักไหมคะอยู่ที่ไหนอะคะกาย ก็มีคนแตะที่ตัวนะคะกายเวทนาจิตพอรู้จักแล้วใช่ไหมคะธรรมะทุกอย่างเป็นธรรมะแต่ไม่รู้ เพราะฉะนั้นก็คือสิ่งที่มีอยู่ทั้งหมดนี่แหละค่ะ ถ้าปัญญาจะรู้ก็รู้สิ่งที่มี ไม่ใช่สิ่งที่ไม่ปรากฏไม่ใช่สิ่งที่ยังไม่เกิดขึ้นแต่สิ่งเดี๋ยวนี้ที่มีเนี่ยค่ะพอเริ่มจะรู้ว่าเพียงฟังเข้าใจ หรือว่าสามารถที่จะรู้ลักษณะจริงๆของสภาพธรรมะ ที่กล่าวถึงได้นะคะแต่ว่าไม่ใช่เรื่องที่เป็นไปด้วยความต้องการหรือว่าตัวเราที่ว่าเดี๋ยวจะทำสติปัฏฐานหรือเดี๋ยวสติปัฏฐานจะเกิดนั่นไม่ใช่ความเห็นที่ถูกต้องเพราะลืมความหมายของคำว่าอนัตตา ไม่ใช่เราจะบังคับสติให้เกิดได้ไหมคะ ถ้าบังคับได้บังคับเลย ไม่ให้ขาดเลยก็เป็นสิ่งที่เป็นไปไม่ได้เหมือนกับจะให้ได้ยินได้ไหมถ้าไม่มีเสียงมากระทบหู ทำยังไงยังไงได้ยินก็เกิดขึ้นไม่ได้เพราะไม่มีเสียงจะกระทบหูและจะไปทำให้ได้ยินเกิดได้เป็นไปไม่ได้ เพราะฉะนั้นถ้าความรู้ความเข้าใจเรื่องของสภาพธรรมะยังไม่พอนะคะก็ไม่มีปัจจัยที่จะทำให้สติปัฏฐานเกิดเพราะสติปัฏฐานจะเกิดเนี่ยค่ะ ต้องมีปัญญามาก่อน ถ้าไม่มีปัญญาขั้นฟังขั้นเข้าใจเนี่ยสติปัฏฐานเกิดไม่ได้เลย มีกายก็จริงจะระลึกยังไงคะ ถ้าเป็นคนที่ได้รับคำบอกเล่าว่าให้ระลึก ก็ได้แต่ไม่มีปัญญาก็รู้ว่ากายอยู่ตรงนี้พอกระทบสัมผัสก็แข็งนี่แหละแต่ก็ไม่มีปัญญา เพราะว่าไม่รู้ว่าอะไร และจะละกิเลสอะไรได้จากการที่เพียงแต่ กระทบกายแล้วก็มีสิ่งที่เย็นบ้างอ่อนบ้างร้อนบ้างแข็งบ้างตึงบ้างไหวบ้างปรากฏก็ยังคงเป็นความไม่รู้ เพราะฉะนั้นยังไม่ต้องไปคิดถึงเรื่องนั้นเลยนะคะ แต่ว่าให้มีความเข้าใจเรื่องของธรรมะเพราะว่าสติปัฏฐานหมายความถึงสิ่งที่มีอยู่ทั้งหมดเนี่ยค่ะสติสามารถจะรู้โดยระลึกนะคะและค่อยๆเข้าใจปัญญาก็จะค่อยๆเจริญขึ้นจนประจักษ์ลักษณะที่แท้จริงซึ่งไม่ใช่เราแต่เป็นธรรมะจริงๆแล้วก็เกิดขึ้นแล้วก็ดับไปด้วยนี่คือความหมายของสติปัฏฐานนะคะเป็นสติสัมปชัญญะที่เกิดรู้ลักษณะของสิ่งหนึ่งสิ่งใดก็ตามที่ปรากฏโดยที่สติเกิดระลึกลักษณะนั้นแต่ถ้าสติยังไม่เกิดยังไม่ระลึกลักษณะนั้นจะมีแต่เราต้องการที่จะให้สติเกิดที่จะให้สติรู้นะคะแต่ความจริงก็ไม่ใช่สติเพราะเหตุว่าถ้าสติจะเกิดมีเหตุปัจจัยคือสัญญาความจำที่มั่นคง สัญญาเป็นปรมัตถธรรมหรือเปล่าคะ เป็นเป็นปรมัตถธรรมอะไรคะ เจตสิกปรมัตถ์นะคะสัญญาจำทุกอย่าง ตั้งแต่เริ่มเข้ามาในห้องนี้ค่ะมีสัญญาใหม่ซึ่งไม่เหมือนสัญญาเก่า คือสัญญาเก่าเนี่ยเป็นสัญญาเรื่องราวเรื่องตัวตนเรื่องสิ่งที่ปรากฏทางตาหูจมูกลิ้นกายใจแต่สัญญาใหม่คือเริ่มจำว่ามีทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยเป็นธรรมะกำลังปรากฏด้วยนะคะแล้วมีหนทางที่จะรู้ความจริงของสภาพธรรมะที่กำลังปรากฏแต่หนทางนี้ต้องเกิดเพราะมีปัญญาความรู้ความเข้าใจในสิ่งที่มีก่อนนะคะจนกระทั่งเป็นสัญญาความจำที่มั่นคงว่าขณะนี้เป็นธรรมะ ไม่ว่าเราจะเรียกว่าปรมัตถธรรมจะเรียกว่าสังขารธรรมจะเรียกว่าจิตหรือเจตสิกรูปนะคะ ก็เพื่อรู้ความจริงว่าเป็นธรรมะแต่ที่แสดงโดยนัยยะต่างๆก็เพราะเหตุว่าธรรมะมีหลากหลาย เมื่อวานนี้ทั้งหมดก็เป็นธรรมะวันนี้ทั้งหมดทุกอย่างก็เป็นธรรมะ ถ้าเรามีความทรงจำที่มั่นคงจริงๆว่าขณะนี้เป็นธรรมะและไม่ใช่เพียงจำชื่อ จำประโยคว่าขณะนี้เป็นธรรมะแต่ต้องถึงกระดูกหรือจดกระดูกถึงความมั่นคงว่าขณะนี้ค่ะเป็นธรรมะ เราระลึกอย่างนี้บ้างหรือเปล่าเรากำลังฟังเรื่องธรรมะจริงนะคะแต่ทุกอย่างยังเหมือนเดิมจนกว่าฟังแล้วฟังอีกฟังแล้วฟังอีกนะคะระลึกว่าเป็นธรรมะจริงๆเมื่อไหร่เมื่อนั้นแหละค่ะคือสติเริ่มที่จะระลึกลักษณะที่เป็นธรรมะของสิ่งที่มีจริงๆทุกขณะทุกวัน เพราะฉะนั้นสติปัฏฐานเนี่ยไม่ใช่ว่าใครต้องการก็จะเกิดหรือใครไม่รู้ก็จะเกิดนะคะแต่สติปัฏฐานเกิดเพราะมีความเข้าใจเบื้องต้นในเรื่องของสิ่งที่มีจริงๆที่พระผู้มีพระภาคทรงตรัสรู้และทรงแสดงจนกระทั่งความจำที่มั่นคงเนี่ยมีเมื่อไหร่เมื่อนั้นเพราะสติเกิดกำลังระลึกลักษณะที่เป็นธรรมะ ที่จริงทุกอย่างเป็นธรรมะนะคะแต่เวลาที่แข็งปรากฏเป็นโต๊ะ ใช่ไหมคะเห็นมีแต่เป็นแก้วน้ำ เพราะฉะนั้นเราไม่ได้รู้ลักษณะของสิ่งที่ปรากฏทางตาว่าสภาพธรรมะที่ปรากฏทางตาเนี่ย เดี๋ยวนี้อย่างนี้นะคะโดยที่ยังไม่ต้องไปนึกถึงอะไรเลยหรือแข็งที่กำลังปรากฏเนี่ยค่ะยังไม่ทันจะนึกว่าเป็นโต๊ะเป็นเก้าอี้หรือเป็นอะไรเลยแต่ลักษณะแข็งเนี่ยเริ่มที่จะใส่ใจ ลักษณะที่แข็งเพราะรู้ว่าเป็นธรรมะ เมื่อเป็นธรรมะแล้วขณะนั้นนะคะจะมีความคิดอื่นเนี่ยในขณะที่กำลังรู้ลักษณะของธรรมะไม่ได้ เพราะฉะนั้นขณะใดที่มีลักษณะของธรรมะหนึ่งธรรมะใดกำลังปรากฏนะคะโดยสติระลึกตรงลักษณะนั้นเรื่องราวความคิดนึกต่างๆเนี่ยจะไม่มีอยู่ในที่นั้นคนก็ไม่มีอยู่ในที่นั้นเพราะว่ามีสภาพที่รู้และก็มีสภาพที่แข็ง ลักษณะที่แข็งเนี่ยไม่ใช่สภาพที่รู้แข็ง นี่คือปัญญาตามที่ได้เรียนมาทั้งหมดนะคะว่าจิตเป็นสภาพรู้หรือธาตุรู้เป็นนามธรรมส่วนรูปธรรมไม่สามารถจะรู้อะไรได้เลย ทุกอย่างต้องตรงและก็สอดคล้องตั้งแต่เบื้องต้นจนถึงที่สุด เพราะฉะนั้นสติปัฏฐานเนี่ยนะคะจะมีคำอธิบายว่าตามรู้ หมายความว่ามีลักษณะที่ปรากฏ และขณะนั้นนะคะสติสัมปชัญญะ ระลึกคือตามรู้ลักษณะที่เป็นปรมัตถ์ไม่ใช่เป็นเรื่องราวต่างๆและก็จะเห็นว่าทั้งหมดนี่นะคะเป็นสิ่งที่มีจริงที่มีลักษณะเฉพาะอย่างเฉพาะอย่าง ทุกขณะตั้งแต่เกิดจนตายเป็นธรรมะทั้งหมด แต่ว่าเพียงฟังก่อนแล้วก็สติเริ่มระลึกบ้างหรือละหลงลืมบ้างก็จะเริ่มเห็นความต่างของขณะที่สติสัมปชัญญะซึ่งเป็นสติปัฏฐานเกิดกับขณะที่ไม่ใช่สติสัมปชัญญะเป็นแต่เพียงขณะที่กำลังฟังเรื่องธรรมะทั้งๆที่ลักษณะของธรรมะเนี่ยปรากฏตลอดเวลา ทุกอย่างเป็นธรรมะมีลักษณะจริงๆปรากฏทั้งวัน เพราะฉะนั้นสติปัฏฐานจะเกิดเมื่อไหร่ก็ได้ เดี๋ยวนี้ก็ได้ ใช่ไหมคะ คนที่กำลังฟังพระธรรมเทศนาสามารถที่จะเป็นพระอริยะบุคคลคือระลึกรู้ลักษณะของสภาพธรรมะที่ปรากฏในขณะที่ฟัง และก็สามารถที่จะประจักษ์แจ้งแทงตลอดในการเกิดขึ้นและดับไปของสภาพธรรมะนั้นก็รู้ว่าสิ่งที่ได้ยินได้ฟังเนี่ยค่ะเป็นความจริงทุกอย่าง คำเทศนาหรือว่าพระธรรมที่ทรงแสดงเป็นความจริงทั้งหมด ด้วยตนเองที่ได้ประจักษ์แจ้งความจริงนั้นนี่คือสติปัฏฐาน ก็เป็นเรื่องการรู้ลักษณะของสภาพธรรมะที่มีจริงมากขึ้นตามลำดับจากขั้นที่เริ่มฟังจากขั้นที่เข้าใจและถึงขั้นที่จะประจักษ์แจ้งเพราะว่าพระศาสนาต้องครบถ้วนทั้งสามอย่างค่ะถ้ามีแต่เพียงการฟังแต่ไม่มีใครสามารถที่จะประจักษ์จริงๆอย่างนั้นได้การฟังทั้งหมดของเราก็เป็นโมฆะเหมือนกับฟังเรื่องซึ่งไม่สามารถที่จะพิสูจน์ได้แต่ว่าตามความเป็นจริงนะคะสิ่งที่ได้ฟังเนี่ยเป็นความจริงพร้อมที่จะให้ผู้ที่ได้อบรมเจริญปัญญาเนี่ยสามารถประจักษ์ได้จริงๆก็ต้องมีการศึกษาตามลำดับตั้งแต่ขั้นฟังสุตามยปัญญานะคะขั้นคิดพิจารณาไตร่ตรองสิ่งที่ได้ฟังแล้วจินตามยปัญญาและภาวนามยปัญญาคือการอบรมเจริญปัญญาที่สามารถจะรู้ลักษณะของสภาพธรรมะที่กำลังมีจริงในขณะนี้ได้ ซึ่งก็ต้องยากขึ้นตามลำดับใช่ไหมคะ ทั้งๆที่สิ่งที่มีจริงเนี่ยค่ะยากที่จะรู้เพราะว่าเกิดแล้วดับแล้วเร็วมาก แต่ก็มีสิ่งที่เกิดอีกปรากฏอีกให้เข้าใจได้อีกไม่มีวันจบสิ่งที่จะปรากฏให้ศึกษาเนี่ยค่ะมีอยู่ทุกขณะ แม้ไม่มีหนังสือเลยเพียงขั้นฟังก็สามารถที่จะค่อยๆพิจารณาเข้าใจได้ ตอนนี้มีข้อสงสัยอะไรบ้างไหมคะ
ในเรื่องของโลภะนะคะ พอดีอ่านในเรื่องของความหมายเสร็จแล้วก็มียกตัวอย่างนะคะว่าในเรื่องของการอาบน้ำการรับประทานอาหารเนี่ยก็เป็นโลภะเหมือนกันก็เลยสงสัยค่ะว่าถ้าถือว่าเป็นโลภะแล้ว เราไม่ต้องทำสิ่งเหล่านี้หรออะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าในชีวิตประจำวันนะคะเราก็ต้องอาบน้ำเราต้องรับประทานอาหาร ค่ะคิดอย่างเงี้ยค่ะตอนแรก
สำหรับคำสอนของพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้านะครับแสดงความเป็นเหตุเป็นผลของสภาพธรรมะนะครับฉะนั้น การที่ท่านผู้ถามได้ถามเมื่อกี้นะครับก็คงเป็นคำถามของหลายๆท่านนะครับว่าเวลาเราเห็นเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับก็มีกิเลสเกิดขึ้นใช่ไหมครับอย่างที่ท่านอาจารย์อุปมาเหมือนกับว่า ต้นไม้ที่มียางอยู่พอไปสะกิดนิดหน่อยก็ออกแล้ว เวลาเห็นก็กิเลสก็มาแล้วเวลาได้ยินก็กิเลสก็มาแล้วอย่างนี้เราก็ไม่ต้องเห็นละสิหรือว่าไม่ต้องได้ยินละสิ นี้ไม่ใช่คำสอนของพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้านะครับ เวลาเห็น แล้วนี่ปัญญาก็สามารถเกิดได้รู้ความจริงได้ว่าเป็นสภาพธรรมะอย่างหนึ่งเป็นจิตอย่างไรเป็นเจตสิกอย่างไรที่เราศึกษากันมาใช่ไหมครับแต่อันนี้ก็แล้วแต่ปัญญาของแต่ละคนว่าจะมีความรู้ได้ขนาดไหน ฉะนั้นการที่ จะดับกิเลสเนี่ยครับที่มาทางตาทางหูทางจมูกทางลิ้นทางกายทางใจก็ดีนะครับการดับไม่ใช่ว่าเห็นสิ่งใดแล้วเกิดกิเลสก็ไม่ต้องเห็นอีกแต่ว่าดับที่เหตุ ซึ่งท่านก็แสดงว่าเป็นสมุทัยเคยได้ยินไหมครับ มีทุกข์สมุทัยเวลาจะดับทุกข์นี่ครับดับที่เหตุให้เกิดทุกข์ก็คือดับที่สมุทัย ฉะนั้นธรรมะทุกอย่างมีเหตุให้เกิด เวลาจะดับก็ดับที่เหตุซึ่งสิ่งที่จะดับได้นะครับก็ปัญญาเท่านั้นนะครับที่จะดับได้ปัญญาเป็นความเข้าใจที่ถูกต้องรู้ว่าอะไรเป็นอะไรรู้ว่าเป็นธรรมะอย่างไรเกิดดับอย่างไร อันนี้เป็นคำตอบย่อๆเดี๋ยวท่านอาจารย์อธิบายเพิ่มเติมเชิญครับ
เอ่อเมื่อกี้ได้ยินว่าถือว่าเป็นโลภะใช่ไหมคะ แล้วทำไมเราจะถือกันด้วยความคิดของเราเองหรือว่าสภาพนั้นเป็นโลภะจริงๆในพระพุทธศาสนาไม่ใช่มีการถือตามใจชอบนะคะว่าอยากจะให้เรียกอันเนี้ยเป็นโลภะหรืออันนั้นต้องเป็นกุศลแต่ว่าลักษณะแท้จริงของสภาพธรรมะนั้นเป็นอย่างไรเป็นสิ่งที่เราจะต้องไตร่ตรองไม่ใช่ถือความเห็นของเราอย่างบางคนบอกว่าเขาไม่มีโลภะเลยนะคะเขาไม่เห็นอยากได้อะไรของใครเลยจะว่าเขามีโลภะได้ยังไงเขาถือว่าเขาไม่มีโลภะนั่นคือความเห็นส่วนตัว แต่ว่าตามความเป็นจริงนะคะธรรมะเป็นจริงอย่างไรใครจะเห็นด้วยไม่เห็นด้วยอย่างไรก็เปลี่ยนลักษณะของสภาพธรรมะนั้นไม่ได้ เพราะฉะนั้นปัญญาเนี่ยค่ะคือสามารถที่จะเข้าใจถูกต้องจริงๆและก็เป็นผู้ตรงนะคะถ้าพูดถึงธรรมะเนี่ยจะมีชื่อสุจินจะมีชื่อสุภีไหมคะ ไม่มีเป็นธรรมะโลภะเกิดขึ้นกับเด็กกับผู้ใหญ่กับผู้หญิงผู้ชายกับขอทานพระราชามหากษัตริย์หรือกับใครก็ตามแต่โลภะทำหน้าที่ของโลภะจะทำหน้าที่อื่นไม่ได้ หน้าที่ของโลภะก็คือติดข้องต้องการ แต่ว่าความติดข้องต้องการเนี่ยนะคะไม่ได้ใหญ่โตมหาศาลจนกระทั่งทำให้เรารู้สึกว่าเราอยากจะได้นะคะถึงจะเป็นโลภะแต่เพียงแค่เห็นเนี่ยค่ะ เรามีความติดในสิ่งที่เห็นและในการเห็นไหม เรียกว่าเราเกิดมาเนี่ยนะคะเราอยากเห็นหรือเปล่า หรือไม่อยากเห็น เวลาเกิดมาแล้วเนี่ยอยากได้ยินหรือเปล่าหรือไม่อยากได้ยินถ้าตาเรากำลังใกล้จะบอดจะเสียเราต้องไปหาหมอใช่ไหมคะ คือรักษาเพื่อที่จะให้มีการเห็นต่อไป เพราะฉะนั้นลักษณะของความติดข้องต้องการเนี่ยไม่ใช่เป็นในลักษณะของสภาพที่ต้องการมากๆนะคะจึงจะเรียกว่าโลภะ ไฟเนี่ยค่ะนิดเดียวก็ร้อนกองใหญ่ๆก็ร้อนใช่ไหมคะหรือกลิ่นเหม็นเนี่ย แม้แต่เพียงส่วนอนูเล็กที่สุดก็เหม็นเมื่อรวมกันแล้วก็เป็นลักษณะของกลิ่นที่เหม็นมากใช่ไหมคะฉันใด ลักษณะของโลภะก็ฉันนั้น คือแม้แต่เพียงความติดข้องอย่างบางที่สุดนะคะ ก็เป็นโลภะ ไม่ทราบเมื่อกี้นี้มีใครไปล้างมือบ้างหรือเปล่าคะ คงยังไม่ล้างใช่ไหมคะยังไม่ได้ออกไปข้างนอกแต่เวลาที่จะกลับมาเข้าบ้านหรืออะไรเนี่ยเราก็ล้างมือถูสบู่มือก็ดูสะอาดดีใช่ไหมคะไม่เห็นเปื้อนน้ำหมึกหรืออะไรสักอย่างเดียวแต่ยังมีสีดำๆเนี่ยค่ะออกมาหรือเสื้อผ้าที่เราใส่เนี่ยค่ะก็ต้องมีการซักอะไรออกมาคะสิ่งที่สกปรกน้ำก็ดำฉันใดนะคะเราจะมีอกุศลเนี่ยค่ะประเภทที่จางที่สุดนะคะที่ไม่สามารถจะรู้ได้เลยเช่นอาสวะ อีกคำหนึ่งของพระอรหันต์เนี่ยที่ในพระไตรปิฎกใช้ก็คือขีณาสวะ ขีณะแปลว่าดับหมดสิ้นนะคะอาสวะก็คือกิเลสอย่างบางหรืออย่างจางก็ไม่มีเลยสำหรับพระอรหันต์ แต่สำหรับคนที่ไม่รู้เนี่ยค่ะถ้ากิเลสอย่างหยาบๆไม่เกิดเนี่ยทั้งๆที่เขาไม่ใช่พระอรหันต์เขาก็คิดว่าเขาไม่มี พวกที่ทำสมถภาวนาเนี่ยนะคะอย่างถูกต้องในครั้งพุทธกาลเนี่ยนะคะจิตสงบมากค่ะสามารถที่จะบรรลุความสงบของจิตที่ใช้คำว่าฌานจิตขั้นต่างๆตั้งแต่ขั้นปฐมฌานทุติยฌานตติยฌานจตุตถฌานปัญจมฌานเห็นได้เลยนะคะว่าความสงบเนี่ยเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้น แต่ว่าถ้าไม่มีปัญญาไม่สามารถที่จะเห็นความต่างขณะที่เป็นฌานขั้นต้นกับฌานขั้นที่สอง เพราะว่าขณะนั้นน่ะไม่ใช่สงบอย่างที่เราเข้าใจว่าเรากำลังจดจ้องที่หนึ่งที่ใดแล้วสงบ นั่นไม่ใช่อุปจารสมาธิไม่ใช่อัปปนาสมาธิไม่ใช่ฌานจิต เราก็ยังหลงคิดว่านั่นน่ะสงบมากแล้วใช่ไหมคะแต่ถ้าเป็นในระดับนั้นนะคะผู้ที่มีความสงบบ่อยๆแต่ไม่มีปัญญาที่จะรู้ลักษณะของจิตจริงๆไม่มีปัญญาที่จะรู้ลักษณะของสภาพธรรมะจริงๆท่านเหล่านั้นเข้าใจว่าตัวเองเนี่ยหมดกิเลส แม้แต่อุทกดาบสอาลารดาบสนะคะซึ่งเป็นผู้ที่พระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงไปศึกษาเรื่องของฌานจิตด้วยนะคะทั้งสองท่านซึ่งเป็นอาจารย์เนี่ยไม่รู้แหละค่ะว่าตัวเองไม่รู้ ก็เชื้อเชิญพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าเนี่ยให้เป็นผู้สอนสำนักเดียวกับท่าน แต่พระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้ารู้ว่าทั้งสองท่านไม่รู้ความจริง นี่คือปัญญาที่สะสมมาถึงระดับขั้นที่จะได้เป็นพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าจึงสามารถที่จะรู้ได้นะคะว่าแม้ขณะนั้นนะคะที่เข้าใจว่าสงบเนี่ยความจริงเมื่อปัญญายังไม่รู้ลักษณะของสภาพธรรมะตามความเป็นจริงจะสงบได้อย่างไร